กลับเข้าสู่รายการเยาวชนคนเก่งค่ะคุณผู้ชมและสำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิค่ะ
ครับ ใช่ครับ แล้ววันนี้ครับท่านนั่งอยู่กับเราแล้วครับ นั่นก็คือท่านผู้อำนวยการนะครับ เพ็ญลักษณ์บุญความดี ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิครับ สวัสดีครับโอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
โห
สวัสดีค
ะ
ขอบ่คุณท่านด้วยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ
ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่บ้านของท่านผู้อำนวยการเลยนะคะโรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิ
ครับ ถูกต้อง
ค่ะน้องๆที่นี่เนี่ยเก่งมากเลยนะคะ
อืม
เราได้ข่าวมานะคะ มีน้องๆเยาวชนหลายคนเลยนะคะเลยอยากจะแอบถามนิดนึงว่าเคล็ดลับในการบริหารโรงเรียนแนวทางนโยบายในการบริหารโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยท่านผู้อำนวยการมีแนวทางอย่างไรบ้างคะ
แนวทางที่สำคัญเลยก็คือเน้นเรื่องการมีส่วนร่วม
ครับ
นะคะ การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนและการให้โอกาสสำหรับทุกคนนะ
อืม
อื
คะ ที่จะได้
อืม
ม
เสนอแนวทางในการบริหารงานหรือว่าทำกิจกรรม
อ
ครับ
ื
จริงๆเมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการบอกว่าให้โอกาสกับทุกคนก็สอดรับกับนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยนะครับเรื่องของมหานครแห่งโอกาส
มค่ะ ค่ะ อืมค่ะแล้วก็มีการรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายด้วยยิ่งทำให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม ครับ อืม
แล้วในเรื่องของการเข้ามามีส่วนร่วมค่ะอยากให้ท่านผู้อำนวยการช่วยเล่านิดนึงว่ามีส่วนร่วมในรูปแบบไหนบ้าง
ครับ
ค่ะ
คะ
เราจะเริ่มเล่าตั้งแต่โรงเรียนก่อนดีกว่านะคะภายใน
ครับ
ค่ะ
โรงเรียนเนี่ย ที่มีส่วนร่วมสำคัญก็คือเด็กๆของเรานะคะ ในรูปของ
อืม
สภานักเรียนนะคะ
ครับ
ในรูปของนักเรียนระดับชั้นม.ต้นและม.ปลายที่ทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
ครับ
การทำกิจกรรมของเขาเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสเข้ามาร่วมกับเราทุกกิจกรรมนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือของคุณครูนะคะคุณครูจะร่วมในกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
โดยนำเสนอโครงการขึ้นมาก่อน
อ
ครับ
แล้วก็มาพิจารณาร่วมกันนะคะ
ืม
เราไม่เคยปล่อยให้ครูต้องอยู่โดดเดี่ยว
อืม
เราจะเข้าไปดูแลกันนะคะ
ครับ
ทุกกลุ่มสาระจะทำงานร่วมกันนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญอีกก็คือส่วนของผู้ปกครองนะคะ ผ่าน เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา
ครับ
ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนา อันนี้จะเป็นการพัฒนาในองค์รวมเลย ก็คือในภาพใหญ่ของโรงเรียนเลยนะคะ
อืม อืม
คณะกรรมการต้องชื่นชม คณะกรรมการสถานศึกษาของเราค่อนข้างเข้มแข็งนะ
ครับ
ค่ะ
คะท่านจะดูตั้งแต่เรื่องของนโยบาย การจัดการเรียนการสอน เรื่องของ งานวิชาการต่างๆ ท่านก็จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการพิจารณาแม้ทั้งเรื่องหลักสูตรนะคะ
อืม
ท่านก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำหลักสูตรร่างหลักสูตรของเราให้สอดคล้องกับความต้องการนะคะ ของคณะกรรมการแล้วก็ผู้ปกครอง
อื
ค่ะ
นะคะ
มครับ
แล้วก็ ใกล้ครับขยับไปอีกนิดนึงก็คือของเขตนะคะ
อืม
เขตเนี่ยกับโรงเรียนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันเลย
ครับ
นะคะ โดยจะสนับสนุนในทุกๆด้าน
อ
ที่
ืม
อืม
จะเห็นมากก็คือเรื่องของ สุขลักษณะ
ครับ
นะคะเรื่องของ บริการเกี่ยวกับพัฒนาอาคารสถานที่
อ
ครับ
นะคะที่เขตืจะเข้ามาดูแลเรา
ม
อืม
แต่ก็สอบถามเราเหมือนกันว่าเราต้องการอะไร
อืม
นะคะเขตก็จะดำเนินการให้
อืม ครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยคือความอบอุ่นจากโรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปินะครับที่ร่วมมือกับหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งเขตเองผู้ปกครองแล้วก็ความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรในโรงเรียนด้วยทำให้โรงเรียนนี้กลายเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ และอย่างในเรื่องโครงการที่สอดรับกับนโยบายของกรุงเทพมหานครล่ะคะทางโรงเรียนได้มุ่งเน้นในนโยบายด้านไหนบ้างคะ
เรื่องแรกเลยที่ดำเนินการอยู่นะคะแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายของประเทศด้วยก็คือการลด
ครับ
อืม
เวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
อ
อืม
นะคะ
ืม
ของเราก็เอามาปรับต้องเรียกว่าปรับเนาะให้เข้ากับบริบทของเราเพราะว่าเรา
ค่ะ
ครับ
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาล้วนก็คือม.1 ถึงม.6
อ
ครับ
นะคะ
ืม
ที่ลดเวลาเรียนเนี่ยเราก็เน้นไปเรื่องของการส่งเสริมด้านภาษาและทักษะชีวิต
อืม
นะคะเรื่องทักษะชีวิตเพราะว่าเด็กโตแล้วเขาจะต้องมีภูมิคุ้มกันกับเขาแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่จะต้องเผชิญกับอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะแล้วก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของโรงเรียนคุณธรรม
อืม
อันนี้สอดคล้องกับนโยบายของกรุงเทพมหานคร
ครับ
โดยผ่านสำนักการศึกษานะคะ
อืม
ในเรื่องโรงเรียนคุณธรรมค่ะ
อืม ค่ะก็คือเหมือนการเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตก็เหมือนเป็นกร่อบป้องกันให้นักเรียนเพราะว่า
ใช
ใช่
น้องๆนี่โตแล้วซึ่งกรอบป้องกันที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของคุณธรรม
ใช่ ค่ะ
อืม
ค่ะโครงการนี้มีวิธีการดำเนินโครงการอย่างไรคะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ ค่ะเบื้องต้นเลยก็คือคุณธรรมไม่ได้เกิดเฉพาะนักเรียนเนาะ
ครับ
อืม
คุณธรรมมีทั้งครูมีทั้งผู้บริหารก็ต้องมีคุณธรรมด้วยค่ะแล้วก็นักเรียน3ส่วนที่จะต้อง
ครับ
ค่ะ
ประสานกันทำให้เกิดโรงเรียนคุณธรรมขึ้น ในเบื้องต้นเลยเนี่ยก็สำนักการศึกษาก็จะให้ความรู้สำหรับผู้บริหารคุณครูนะคะเพื่อมาดำเนินการให้เกิดโรงเรียนคุณธรรมขึ้นของเราก็ได้รับนะคะคุณครูเราก็ได้รับโอกาสให้เป็นครูแกนนำในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมที่จะมาพัฒนาหรือขยายผลกับโรงเรียนในเครือข่ายของเขตบางกะปินะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นในส่วนเขตของบางกะปิเนี่ยเหมือนคุณครูเราได้เป็นตัวแทนที่จะไปเรียนรู้อย่างทางกรุงเทพมหานครได้ให้การสนับสนุนโครงการนี้เห็นว่ามีการส่งคุณครูไป
ใช่ค่ะ ใช่
ดูงานด้วย
ค่ะ ไม่ใช่คุณครูอย่างเดียวแล้วแหละผู้บริหาร
อืม
ค่ะ
ด้วยนะคะก็จะได้
ครับ
อ๋อ
ไปดูงานโรงเรียนที่เป็นแกนนำแล้วกันนะคะเรียกว่าอย่างนี้ก็คือโรงเรียนนำร่องก่อนนะโรงเรียนนำร่องของกรุงเทพมหานครคือในเขตพระนครนะ
ครับ
ค่ะ
คะก็จะมาให้ความรู้แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของเอกสารหรือว่าองค์ความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็มีการอบรมสำหรับครูแกนนำเนี่ยมีการอบรมหลายครั้งมากนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจนะคะแล้วสามารถขยายผลให้สำหรับโรงเรียนอื่นๆได้
ครับ ครับ อืม
อื
มาจัดการในโรงเรียนได้
ม
อืม
เนี่ยค่ะ
ค่ะอย่างกิจกรรมที่อยู่ในโครงการค่ะอันนี้แพรอยากทราบว่า
ครับ ครับ
มีวิธีการอย่างไรให้น้องเข้าใจในเรื่องคุณธรรมแบบนี้คะ
อืม ใช่ปลูกฝังน้องๆยังไงบ้างครับ
ดูเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวแต่บางคนอาจจะไม่ค่อยแน่ใจว่าเออสิ่งนี้มันถูกหรือมันผิดอย่างไร
ใช่เลยค่ะเพราะว่าจริงๆเราถามว่าทุกโรงเรียนทำอยู่แล้วในเรื่องการส่งเสริมคุณธรรมนะคะแต่รูปแบบอาจจะต่างกันนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ทีนี้โรงเรียนคุณธรรมเนี่ยก็คือนำสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนี่แหละเราก็มาจัดหมวดหมู่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ
ค่ะ
อืม
คะโดยเริ่มจากในห้องเรียนก่อน
ครับ
ในห้องเรียนนะคะก็จะมีการคิดกันร่วมกันนะคะมีส่วนร่วมของเด็กกับคุณครูประจำห้องเรียน
ครับ
นำปัญหาว่าในห้องเรียนเนี่ยมีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณธรรมเราอาจจะด้อยลงไปนิดนึงนะคะก็มาวิเคราะห์กันแล้วก็หาจุดร่วมกันก็คือจะส่งเสริมคุณธรรมอะไร
อืม ครับ
ค่ะ
เช่นเรื่องของวินัยในห้องเรียนระเบียบ
อืม
ค่ะ
วินัยในห้องเรียนนะคะเรื่องของความสะอาดในห้องเรียนมารยาทอย่างนี้นะคะ
ครับ
อืม
จากภาพรวมและของห้องเรียนเราก็จะนำ วินัยทั้งหมดของห้องเรียนทุกห้องเนี่ยมาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งว่าโรงเรียนเราจะเอาคุณธรรมเรื่องอะไร
ครับ อืม
นะคะเรื่องอะไรเป็นตัวนำ ซึ่งมันก็จะต้องสอดคล้องกับเรื่องของอัตลักษณ์ของโรงเรียนด้วย
ครับอืมแล้วอย่างงี้ครับเมื่อมีการไปเผยแพร่หรือว่าปลูกฝังเรื่องคุณธรรมกับน้องๆแล้วสิ่งที่ได้รับกลับมาครับเห็นผลอะไรบ้างครับจากโครงการนี้ครับ
จริงๆแล้วเป็นโครงการที่อยู่ในระยะของการดำเนินงานนะคะแต่ว่ามันจะเป็นการที่ทำให้
อืมครับ
น้องๆหรือเด็กๆเนี่ยได้เกิดคุณธรรมที่ชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างที่ว่านะคะเพราะว่าเราปฏิบัติกันเป็นประจำอยู่แล้วในเรื่องของวินัยเนี่ยค่ะแต่ว่าเขาจะรู้แนวทางชัดเจนแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ
ว่าเราจะส่งเสริมเรื่องอะไร
ค่ะ
เด็กๆก็กระตือรือร้นค่ะที่จะเรียนรู้แล้วก็จะปฏิบัติตาม
อืม อืม
เพราะว่าไม่ใช่โดยภาพรวมอย่างเดียวแต่ลงไปที่ห้องเรียนเขาด้วย
อ
ครับ
นะคะต้องเขียนว่าต้องเรียกว่าปูพรมแล้วกัน
ืม
อืม
ค่ะ
ทุกทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนทั้งหมดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเราหวังว่าคุณธรรมจากโรงเรียนก็จะไปสู่บ้านด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
อืมดี
เพราะว่าน้องๆเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยคิดว่าเออคุณธรรมในห้องเราเนี่ยต้องมา
ใช่
ครับ
เรื่องอะไรดี
ใช่ใช่
พอกำหนดเป็นนโยบายใหญ่ปุ๊บน้องๆก็รู้สึกว่าอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ
อืม
ใช่
ด้วยตั้งแต่แรก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองนะคะ นอกจากเรื่องคุณธรรม ทางโรงเรียนมีในด้านอื่น มีในเรื่องอื่นอีกไหมคะ
สร้างเสริมโดยเฉพาะเด็กเขาเป็นวัยรุ่นเนาะ
ครับ
ค่ะเราก็จะมีเรื่องของทักษะชีวิตเข้ามาช่วยอย่างที่เรียนไปนะคะทักษะชีวิต เน้นเรื่องทักษะชีวิตค่อนข้างมากทั้งในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน
อืม
การเพิ่มเวลาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ขอโทษนะคะแล้วก็เรื่องของ
ครับ
ชุมนุมตางๆนะคะ
อื่ม
อาโอเค
ชุมนุม
แสดงว่านอกจากเรื่องคุณธรรมเนี่ยเรามีในเรื่องของชุมนุมที่ส่งเสริมน้องๆเป็นด้านๆเฉพาะที่เขาสนใจเขาสามารถไปเลือกได้หรือว่าโรงเรียนเลือกให้อย่างไรคะ
โอ้มีสองส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
น้องเลือกเอง
ค่ะ
สองน้องจัดตั้งเอง
ค่ะ
อืม
ค่ะให้เด็กๆจัดตั้งชุมนุมกันเองค่ะ
อา
ก็คือสนใจอะไรก็คือจัดตั้งกันเองได้เลย
ชุมนุมชมรมเขาเองใช่ค่ะใช่ น้องๆสนใจเองอยากเข้าอยากจะทำจัดตั้งชุมนุมของตัวเองนะคะก็เช่นเรื่องของดนตรีเขาก็จะเป็นทั้งดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากลนะคะที่จะมีรวมกลุ่มกันวัยรุ่นแล้วแหละเขาก็เล่นดนตรีสากล
อืม
ค่ะ
แต่ในส่วนที่เราตั้งชุมนุมของเราเราก็คือโยธวาทิตโรงเรียนของเราเนี่ยเป็น1ใน6โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครที่เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6 แล้วก็เป็น2โรงเรียนแรกที่เปิดสอนในระดับนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องให้มั่นใจได้ว่าเราจะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีตามนโยบายของกรุงเทพมหานครนะคะ